I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied.
สวัสดีครับพบกับผมเซียน p เช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับผมมาลุยบอลพรีเมียร์ลีกกันครับวันนี้ครับ3คู่เน้นๆนะครับที่จะให้ไปแต่ว่าขอย้อนกลับไปที่เมื่อวานก่อนครับ ที่ให้ไป4ตัวครับก็จะเป็นทางด้านคู่แรกนะครับรองวูฟแฮมตันนะครับวูฟแฮมตันนี่ก็บุกไปชนะไบรตันได้0-1นะครับ ทางด้านคู่ที่2ก็ต่อคริสตัลพาเลซครับปรากฏว่าคริสตัลพาเลซทำได้เพียงเสมอกับเซาแธมป์ตัน 2-2 ในบ้านนะครับผมเสียดายมาก ก็เรียบลำไปเลยนะครับคู่นี้ แล้วก็คู่ที่2คู่ที่3ก็เป็นทางด้านรองเวสต์แฮมนะปรากฏว่าเวสต์แฮมบุกไปแพ้อาร์เซนอลนะครับ 2-0 นะครับเสียดายมากครับคู่นี้ และทางด้านคู่ที่3เบอร์ลี่นี่ก็ ยกเลิกการแข่งขันนะครับส่วนสาเหตุนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ครับมาดูนะครับ3คู่นะครับเน้นๆไปเลยครับ มาที่คู่แรกนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาดีกว่าครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับไก่เดือยทอง ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้สเปอร์มาแรงนะครับสเปอร์นี่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับก็ ชนะนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับส่วนทางด้านของสเปอร์เนี่ย5 นัดหลังสุดก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ก็เรียกได้ว่า โอเค พอประมาณทั้งคู่นะครับ ก็เกมนี้ก็เป็นที่พูดกันให้เยอะเหมือนกันครับเป็นเรื่องที่พูดกันให้เยอะมากเกมถือว่าเป็นเกมที่ มันคู่นึงนะครับคู่นี้ เชื่อว่าวันนี้นะครับเลสเตอร์นี่มีโอกาสสูงที่จะซีล3คะแนนได้ในบ้านตัวเองนะครับเพราะว่าความมั่นใจหลังเปิด บ้านยิงนิวคาสเซิลไปถึง 4-0 นะครับแล้วมันการโชว์เทพของเจมส์แมดดิสันฮาวิบลานะครับ ตีละมองนะครับ แถมหน้าเป้าวันนี้ก็น่าจะกลับมาใช้เจมี่วาร์ดี้ได้นะครับเชื่อว่าอันตรายไม่น้อยไปกว่าเดิมเลยนะครับ ก็จริงอยู่นะครับที่ไวรัสมรณะนะครับไวรัสโควิดเนี่ยจะระบาดหนักนะครับและเล่นงานแนวรับของ เลสเตอร์นี่แทบเกลี้ยงเลยนะครับแต่ว่าแนวรุกวันนี้ก็ยังพอพึ่งพาได้อยู่นะครับส่วนทางกับทางด้านสเปอร์เนี่ยที่ผู้เล่นตัวทำเกมและแดนกลางถูกโควิด -19 ระบาดนะครับ ทำให้ร่วงไปหลายรายเหมือนกันนะครับวันนี้ทำให้ อันโตนิโอคอนเต้ค่อนข้างจะหนักใจพอสมควรนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังไม่มีเกมลงเตะร่วมๆ2อาทิตย์แล้วนะครับก็น่าจะส่งผลต่อเรื่องแมตช์ความฟิตกันอยู่นะครับเด็กแบบเด็กน้อยนะครับในบางราย ก็ไม่แปลกใจนะครับที่วันนี้เจ้าถิ่นเลสเตอร์จะมีโอกาสเก็บ3คะแนนสูงนะครับ เกมนี้ผมให้ ต่อเลสเตอร์รับทรัพย์สบายใจสุดครับลุยจิ้งจอกสยามเอาแน่ ก็มาที่คู่ที่2ครับเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับผม ฟอร์ม5นัดหลังสุดของทางด้านเชลซีเนี่ยชนะ2นะครับเสมอ2แพ้1นะครับ แล้วก็ทางด้านของเอเวอร์ตันนี่ครับโหฟอร์มแย่เหมือนกันครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้คริสตัลพาเลซมานะครับ แพ้4และชนะแค่เกมเดียวนะครับฟอร์ม5นัดหลังของเอเวอร์ตันนะครับ เชลซีก็วันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะถล่ม สูงมากอยู่พอสมควรนะครับแม้เกมล่าสุดจะปิดจ็อบเหนือลีดแบบทุลักทุเล 3-2 นะครับแต่ว่าโจทย์วันนี้ค่อนข้างง่ายกว่าและสบายกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยกำลังเผชิญปัญหากับนัก เตะบาดเจ็บหลายรายนะครับแถมวิงแบ็กตัวหลักอย่างลูก้าดีนเนี่ยก็ติดโทษแบนใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ไม่น่าแปลกครับที่ฟอร์มระยะหลังเนี่ยอาจจะพังไม่เป็นท่าด้วยนะครับด้วยการแพ้จาก4จาก5หนท้ายในลีกนะครับ และโดนยิงไปร่วมๆประมาณ12ลูกเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยสถิติการพบกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ย ก็เป็นฝ่ายปาใช้รวด2ครั้งซ้อนนะครับแล้วแบบเละเทะนะครับ 0-4 กับ 0-2 เงี้ยนะครับ เรียกว่าตายเต็มราคาแบบไม่ต้องคิดมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะวันนี้พักสิงห์บลูกำลังเร่งฟอร์มเพื่อไล่ล่าบัลลังก์ จ่าฝูงนะครับมาครองนะครับฉะนั้นไม่แปลกใจว่าที่เรทราคาจะเปิดมาแบบ เขาเรียกว่าอะไร เปิดมาแบบไม่ไว้หน้าเอเวอร์ตันเลยนะครับ ก็เกมนี้ผมให้ต่อเชลซีแน่นอนครับเชลซีเอาแน่ครับ พอยิ่งแมนซิตี้ชนะมาด้วยโอ้โห ปีนี้พรีเมียร์ลีกลุ้นที่1กันมันมากครับ คาดเดาได้ยากมากว่าใครจะได้แชมป์นะครับ มาที่คู่ที่3นะครับลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มดีมากเลยครับชนะรวดเลยนะครับ5นัดหลังสุด ตัดภาพมาที่ทางนิวคาสเซิลเนี่ย ฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ ชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับแล้วแพ้ให้กับเลสเตอร์นะนัดล่าสุดนี่0-4นะครับออกไปเยือนนี่โดนถล่มมาเละเลยนะครับ เกมนี้ลิเวอร์พูลก็ เตรียมใส่กันเต็มโสมนะครับแล้วก็ น่าจะมีแนวโน้ม rotation สูงมากนะครับแถมขุมกำลังเสริมที่มีอยู่ก็ ถือว่าจัดจ้านได้ไม่น้อยนะครับและใช้งานได้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นทาคุมิมินามิโนะนะครับซิมิการ์ดโกนาเต้นะครับและอย่าลืมว่าที่นี่แอนฟิลด์นะครับผมการเดินเครื่องเกมรุกเนี่ย จึงเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับประกอบกับทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยกำลังเสียขวัญอย่างหนักบอกไว้เลยว่าหนัก หลังแพ้ให้กับเลสเตอร์มา 0-4 ครับชนิดที่แบบว่า แนวรับ ไม่ได้เลยนะมีปัญหา พอสมควรนะครับแถม2หนท้ายในฐานะเกมเยือนเนี่ย ก็ปาใช้รั่วแล้วครับแล้วก็โดนทะลวงแนวรับไปร่วมๆ6ลูกเลยนะครับชนิดที่ยิงคืนไม่ได้เลยนะครับ แม้จะเปลี่ยนเจ้าของทีมหรือจะเปลี่ยนโค้ชแต่ผู้เล่นก็ยังไม่เปลี่ยนมันก็ อีหยังวะอะไรเงี้ย <laughs> เชื่อว่าชะตากรรมวันนี้ก็คงไม่ต่างจากที่คิดไว้แน่นอนนะครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆเกมนี้ต่อลิเวอร์พูลไม่เอาลงอาญาลุย แน่นอนครับวันนี้ต่อมาเน่ ก็คู่แรกก็ต่อเลสเตอร์นะครับ ถ้าผมเล่นนี้ผมต่อเลสเตอร์ 0.25 นะครับ แล้วก็ผมต่อเชลซี 1.75 แล้วก็ลิเวอร์พูลผมต่อ 2.5 เลย ลุย ก็เพื่อนคนไหนที่สนใจก็กดติดตามก็ได้กันได้นะครับ หรือ add ไลน์มาได้ที่ SLBS 30นะครับ ทีเด็ดมีทุกวันนะครับผม และถ้าอยากได้ทีเด็ด1ตัวเนี่ย add ไลน์มาสอบถามได้เลยครับ ประมาณ 90% ครับ มั่นใจให้ไปคู่เดียวเข้าแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันวันที่ 17 ธันวาคมนะครับ ลุยรวยขอรับทรัพย์รับทรัพย์